ฮัลโหลจ้าวันนี้ สิบเจ็ด กันยา ต่อเนื่องอีกหนึ่งวันที่จะมาส่งรถกันนอกสถานที่ถึงที่ลูกค้าสะดวกเลย วันนี้เรามากันที่นครสวรรค์นะ มาที่ตากฟ้าเนาะไม่ได้ไปไกลมาก เป็นเขตติดต่อกับอ่าลพบุรีของเราใกล้ๆไม่ไกล ซึ่งเราก็บริการให้เหมือนเดิมจากหากว่าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมเนาะ เมื่อวานพาไปละคันหนึ่งของบอลวันนี้เป็นของน้อง เดี๋ยวจะให้ดูภาพ insert แล้วก็รุ่นที่น้องเขาได้เสนอขายและลูกค้าสนใจเป็น Xseries สี่ ประตูรุ่น Speed ด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโปรเลิศๆของรุ่นนี้มาให้จ้ะ
หัวไม้จ้ะสวัสดีค่ะ
นี่มากับน้องตั๊กนะ แล้วก็คุณฝ้ายที่ซึ่ง
พี่ฝ้ายหลบมุมนะคะ
หลบมุม เออปล่อยนางไป ก็นครสวรรค์วันนี้มาที่ตาฟ้า
ตากฟ้า ตากฟ้าใช่
ถ้าพูดถึงนครสวรรค์สิ่งที่จะนึกถึงคือหนึ่งตรุษจีน
อุ้ยแล้วก็ของดีของดีก็ขนมขนมโมจิ
ตื่นเต้น เออเออเออ
เออ ขนมโมจิ
คือแต่ก่อนเวลาเราอยู่อยู่แถวระยองกรุงเทพเนาะแล้วก็นั่งรถทัวร์มากลับบ้านเราอยู่เหนือไงบ้านอยู่บ้านอยู่พะเยา
อืม <laughs> หนูไม่ได้ผ่านเส้นนี้ <laughs> อ่า
เออเราแวะกลางทางเพื่อพักรถพักคน ก็มีเป็นความโมจิเป็นของฝากเอยอะไรเอยใด
ใช
ๆ
่
แล้วก็สิ่งที่ถึงนึกถึงคืออ่าปากน้ำโพ เอ
ใช่ใช่ปากน้ำโพ
อ จุดรวมแม่น้ำปิงวังยมน่านเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็
ใช่
จักรวาลนครสวรรค์นะคะละคร
<laughs>
<laughs> ฉันติดมาก
ก็ เนาะ
หลายเรื่องนะ
<laughs> หลายเรื่องหลายเรื่อง
อ่าล่าสุดก็คือกงกรรม
ใช่ใช่
กงกรรมเอยสุดแค่แสนรักเอยชิงชังเอยอะไรอย่างนี้
ใช่จะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยเนาะ
ถูกต้องสนุกมากนี่ดูทุกถูกถูกอะไรทุกเรื่องที่เขาแต่งอะคือว่าคนแต่งคนเดียวกัน
ใช่ใช่เป็นเป็นเมืองที่แบบครบเครื่องเนาะจริงๆเรื่องเรื่องของในส่วนวัฒนธรรมของเขาเนาะ
อ่าเริ่มออกทะเลเนาะ <laughs> จบไม่ลง
<laughs>
เย
เย้
้
ไม่เห็นพี่ป้ายเลย
อยู่ไหนคุณป้าย คุณปอยฝ้ายมาลัยพร
เอ๊
วันนี้ก็จบภารกิจเป็นหนึ่งภารกิจเนาะวันนี้
นี่ลูกค้าของน้องแบงค์นะคะเป็นไงบ้าง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่งมอบอย่าง ราบรื่น
รับรือไม่มีปัญหาอันใดใดๆนะคะ
ราบรื่นใช่
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ต่อไป เดี๋ยวไปไหว้พระกันดีกว่า
เย้สายบุญสายบุญ
ทำบาปมาเยอะแล้วนะคะจะลบล้างบาปที่เราทำไปได้ทั้งหมดไหมไปเลยค่ะ
เว้ย บาย ไอ
ถึงวัดถ้ำพรสวรรค์แล้ว
เราจะรับบุญเนาะ
เราขึ้นถ้ำกันนะจ๊ะ
โอ้ย
เป็นไงดิกี้ สู้ๆถึงแล้วเนี่ย
สู้
ก็ ห้าสิบขั้นได้มั้งเนี่ย
หอบเหมือนกัน
ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันนะคะตอนนี้ก็จะสิบเอ็ดโมงละเมื่อกี้เราเจอซับตะเคียนคาวบอยซิตี้
คาร์บอยซิตี้ต้อง
ชื่อเก๋ไกร่มากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเปิดไหม
ต้องต้องไปชมสักหน่อยเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค
น้ำมันอยู่อ่ะ
<laughs> ติดป่าชุมชน ไม่ได้มาเอาหน่อไม้นะคะ หนูมาตามรีวิว
นี่ ถ้าหน้าหนาวนี่ดีเนาะ
ใช่น่าจะบรรยากาศดีมากๆเลย
แต่โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกไม่งั้นก็คือ น่าเซ็งอารมณ์แต่มันก็แลกกับความร้อนนิดนึง
อืม
ณจุดจุดนี้นะคะ
เพราะความเร่าร้อนของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้
ความร่าร้อนรุนแรงร่าเริง
ทำให้คน ตากฟ้านี่เขาหน้าฝนเขาฝนเขาน่าจะตกทุกวันนะคะดูจาก
แต่เรามาคือไงตัวแรกมานะคะตัวแรกมาก็คือฝนไปหมดเลยฟ้าโปร่งเชียวนะคะแดดส่องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะณจุดนี้
ไม่แน่นะลำลายอาจจะฝนตกเยอะก็ได้นะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่มาถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
อ่ะไม่เอาประตูเขานะโลก
ทำไมเปิดเล็กจัง
ซาตะเคียนคาวบอยซีทีออกเสียงตามแม่
South Korean Cowboy City
Hello คาวบอย Hello Hello
Hello Cowboy yeah
Hello Hello อินเดียนแดงวู้วู
Hello อินเดียแดง
้
Hello
จอดรถเถอะ
เกิดตรงไหนตรงนี้
ก็เข้าไปนะคะก็น่าจะแบบ เออเขาคงไม่เปิดให้ทานเพราะว่า
สถานการณ์แบบนี้เนาะ
เออ แล้วเราก็หิวอยากนั่งกินเลย
เราก็เข้าใจเขาเนาะด้วยสถานการณ์แล้วก็ เราก็เป็นอ่าบุคคลคนหนึ่ง
โอ้โห
ที่ที่เคารพนะคะเคารพกฎนะคะ <laughs> ออกเอาไปแล้ว
จบไม่ลงอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านข้างหน้าดีกว่าไม่บอกเนาะว่าที่ไหนเพราะว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวมันเป็นอีกอาถรรพ์ โอเค จุดหมายแห่งใหม่นะคะ
โอ้ยนู่นมีทานตะวันด้วย
ห้อยคุณคอฟฟี่อ้อยมีมุมถ่ายรูปด้วยมี
เขาเปิดหรือเปล่าเปิด
เปิดแหละ open open
อ๋อนี่ไงพี่เขา
นี่ นี่คุณแม่ค้าใส่แมสนะคะปลอดภัยค่ะเราก็ใส่แมสเรียบร้อยแล้ว เหล้าเบียร์บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะเลิกได้ก็เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ มีขายค่ะ
คือมาทำไมคะวันเนี้ย
มามาช่วยน้องส่งรถค่ะขับรถใหม่มาให้
อุ้ยเลิศ
แล้วก็โอ๊ยรถสวยมากเลยค่ะมีมีเบอร์แดงสแลงในจ่ายเนี่ย
เขาแถมเหรอคะ
ยามไหน จ่ายให้ยามนาน <laughs> ตักกี้ออกรถใหม่เหรอคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอีซูซุด้วยของเขาดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ดีค่ะที่บ้านใช้มาแล้วสามคันค่ะก็ยังวนเวียนที่จะกลับมาใช้อีซูซุอยู่เหมือนเดิม
วนเวียน วนชีวิต
เอาไง